ป้าด้อมเป็นชื่อของยายเจ้าของสวน ปัจจุบันนี้ป้าด้อมหรือว่ายายด้อมท่านได้เสียชีวิตไปแล้ว วันนี้ทำการบูรณะในช่วงปีพ.ศ. 2542 เราบูรณะทางด้านฐานเจดีย์ฐานวิหารแล้วมีกำแพงแก้วโอบล้อมไว้ ในส่วนตรงที่หลังคามุงไว้จะเป็นอาคารอุโบสถ หลังคาหลังนี้ทำครอบขึ้นมาใหม่เพื่อกันแดดกันฝน เพราะว่าตรงบริเวณอาคารอุโบสถจะมีลวดลายในลักษณะกีบบัวคว่ำบัวหงาย ตรงราวบันไดยังจะมีลวดลายตัวมังกรคายมังกรให้เห็นเด่นชัด แต่ว่าปัจจุบันนี้ลวดลายต่างๆจางหายไปบ้างแล้ว เพราะตรงบริเวณนี้ สันนิษฐานว่าเป็นวิหารโถงวิหารโล่งไม่มีผนังกั้นมีแต่หลังคามุงไว้ เสาตรงนี้จะเป็นเสาที่เอาไว้รองรับหลังคา วิหารหลังนี้คล้ายๆรถรางของเราเป็นโถงเป็นโล่งในลักษณะแบบนี้นะเจ้า
วิหารทุกที่เลยสังเกตดูจะมีแบบว่าเสา
ในส่วนของแหมวัดหนึ่งที่เรากำลังจะเข้าไปกันนี้ วัดนี้ชื่อว่าวัดหนานช้าง เป็นการให้เกียรติแก่ลุงเจ้าของสวน ปัจจุบันนี้ท่านได้เสียชีวิตไปแล้ว เดิมทีวัดนี้ชื่อว่าวัดปิงห่าง เพราะทางด้านหน้าวัดจะอยู่ห่างจากแม่น้ำปิงสายเก่า เพียงแค่เล็กน้อยนะเจ้าประมาณ 10 เมตรนะเจ้า ในส่วนของ
เราเดินชมวัดถ่ายรูปนะครับที่วัดได้ เดี๋ยวก่อนที่เราจะขึ้นรถแดงเราจะถ่ายรูปหมู่อีกรูปนะครับ ก่อนที่จะกลับเนาะ ตอนนี้นักศึกษานั่งพักนะครับทำต้นไม้นะครับทำรีสอร์ทพิเศษ เดี๋ยวส่งครูด้วย เดี๋ยวส่งครูด้วย
อีดอก กินไหม
หนังน้องยังไงจริงมองมา
กูสงสารนะ
รูปแล้วเสียงดังแสดงว่ามีบุญใช่ถ้ารูปดังอ่ะแสดงว่ามีบุญ มันอยู่ที่เทคนิคว่ะ
พูดหนูว่ารูปนะหนูใช้หัวรูป